ที่ผ่านมาเคยร่วมงานตั้งกันมาหลายๆครั้งสำหรับเรือใหญ่ประเภทห้าสิบห้าสีพายไม่ว่าจะเป็นสามสิบห้าสีพายหรือว่าสามสิบสีพายเคยร่วมงานตั้งกันตลอดแต่ว่ามาในมื้อนี้
ปั่นเงินบนลงโตเลยแลกแยกทีม
เฮ้ยโมแม่น
แม่น
เทพพรใสตั้งหน้าตั้งตาในปีนี้หันหน้ามาลิ้นเหือกีฬาสิบสองสีพายโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาเพิ่นบ่เคยลิ้นปีนี้เพิ่นมาลิ้นลองเบิ่งว่าจะเป็นจังได
สองเทพออกหัวหรือออกก้อยพี่น้องอีกจักหน่อยเอามาหู้น้ำกัน
มีแต่เทพกับเทพส่วนหลายมีแต่เทพนักพากย์มีแต่เทพด้วยกันเทพยังไงเทพเอามาลินอ่าอย่าลืมแล้วกันพี่น้องป้องบายเด้ออีกคำหนึ่งแล้วกันถ้าหากว่ามาชมมาเชียร์การแข่งขันของพวกเขาแล้วก็รักษาความสะอาดช่วยกันอ่าแนวใดสิจบสิงามเฮ็ดให้บึงสารคำเชื่อเป็นบึงของหลายๆท่านออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเป็นคู่ที่สิบสามเป็นการพบกันระหว่างเรือเทพธิดาสร้อยฟ้าจากพี่น้องบ้านจอมแจ้งเมืองศรีสัตนานครหลวงเวียงจันทน์พบกับเทพพรใสหนึ่งเทพพรใสหนึ่งโตแค่ตัวแทนจากแขวงสวรรค์เขตว่าจะเป็นจังไหนเรามาติดตามน้ำกัน
เทพพรไสหนึ่งพี่น้องเอ๋ยอยู่เบื้องฝั่งส่วนเทพธิดาสร้อยฟ้าอยู่เบื้องหลังแนมไกลๆแนมไกลๆบ่เห็นอย่างไรพี่น้องเอ๋ยแนมไกลๆเห็นแต่ก้นมันห่อมใต้ตอนนี้ยืนค้ำเอวเบื้องอยู่มันห่อมใต้ยืนค้ำเอวเบื้องอยู่เริ่มออกมาแล้วเริ่มเห็นแล้วเรือทั้งสองลำสูสีสมันเกอเสมอกันแล้วเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วว่าจะเป็นจังไหนจะเป็นจังไหนเพราะว่าปีที่ผ่านมาเคยหัวหักหัวแทงกันแต่ว่าปีนี้มาสู้กันด้วยเรือสิบสองว่าจะเป็นพอใสเฮ้ยพอใส
ใส่ฟ้า
พอใส
ใส่ฟ้า
พอใส
ใส่ฟ้า
พอใสพอใสพอใส
ใส่ฟ้า
พอใส
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
เอาแล้วเดี๋ยวเพิ่งวีอาร์อีกครั้งแล้ว
เอาละเว้ย
โอ้ย
สังเกตเบิ่งอีตายกทุงเนอะเราสิยกเบื้องใดอย่าบอกได้ว่ายกสองเบื้องพร้อมกัน
เอาไหม
เออ
และ
เอาคักคัก
คณะกรรมการ
การตัดสินิบอลอซ่าเหือที่ชนะได้แก่เหือเทพพรใสหนึ่งเป็นเหือชนะเทพพรใสหนึ่งเป็นเหือชนะ
เป ด เอาขอเสียงตบมือสุดๆนะ เบื้องสีแดงเบื้องฟากนั่นเนาะ
เจ้า
เอามันสีฟ้าเบื้อง
ฝาก
ฟากนี้เบื้องฟากเบื้องสังเกต